อู่ซ่อมความรัก Podcast ละมุน นุ่ม อบอุ่น และอยู่ข้างคุณเสมอ หลายคนอาจจะคิดว่าจุดจบร้ายๆของความรักนี่อาจจะมีแค่เรื่องของการนอกใจนะครับ แต่ไม่เสมอไปนะครับ วันนี้นะจะมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เป็นบททดสอบความรักนะครับ ถ้าเราผ่านเราอาจจะได้ไปต่อ แต่ถ้าเราไม่ผ่านเนี่ยก็ยุ่งนิดนึง <laughs> อ่ะหัวข้อของเราวันนี้นะครับ ตรงๆสั้นๆง่ายๆ แฟนผมยืมเงินแล้วหาย เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่พี่เข้มหยิบกระทู้พันทิปมาตอบนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ เอ่อ เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ ถ้าใครมีประเด็นนี้อยู่นะครับ หรือว่ามีปัญหาความรักตรงนี้อยู่ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้นะครับ นะ เรามาฟังกันนะครับว่า เอ่อ เจ้าของกระทู้นี่เขาเขียนว่าอะไรบ้างนะครับ แฟนผมยืมเงินแล้วหาย ผมดูแลแฟนมาตลอดเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับห้อง ผมดูแลให้ทั้งหมด ค่าไฟทุกอย่าง แฟนผมก็จะเสียแค่ค่ารถไปทำงาน และก็ค่ากินบางครั้ง ผมก็ออกให้ เงินเดือนผมก็ไม่ได้เยอะ บางเดือนผมก็ไม่มีเงินใช้ วิกชนวิก วีคชนวีคหรือเปล่า วิกชนวิก เขามีลูกติดหนึ่งคน เขาก็มาใส่อยู่กับผม ก็มาอาศัยอยู่กับผมหรือเปล่า จันทร์ถึงศุกร์ เพื่อประหยัดค่ารถไปทำงาน ผมยังไม่ได้มั่น บางครั้งเขาขอยืมเงินแล้วบอกว่าเดี๋ยวโอนให้ แล้วก็หาย ทวงคืนก็โมโห ว่าผมไม่สามารถดูแลได้ ผมเป็นคนเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าครับ ผมอาจจะดูแลเขาเรื่องเงินไม่ได้ เงินเขายืมไปอาจจะไม่ได้เยอะ ประมาณสองร้อยบาทแต่หลายครั้ง ขอคำชี้แนะด้วยครับ เออ ประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับ แต่ขอ ขอดูตรงนี้ก่อน คือพี่เข้มคิดว่าตอนแรกๆอ่านหัวข้อกันกูพี่เข้มคิดว่าแฟนเนี่ยยืมไปก้อนนึงแล้วก็แบบเยอะมากเลยอะไรเงี้ย แล้วก็สะบัดตูดหายไปเลย <laughs> อย่างเงี้ยนะ คือติดต่อไม่ได้อะไรเงี้ย เข้าข่ายแบบมิจนะ มิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ ปรากฏว่าเงินนะคือไม่เอามาคืนนะครับ แฟนกันบางครั้งนะ บางคู่นะครับ บางทีต้องคุยให้เรียบร้อยนะว่าอันนี้คือตกลงยืมหรือว่าตกลงขอ แต่เท่าที่ดูเนี่ยพอเราทวงคืนก็โมโหบอกว่าผมไม่สามารถดูแลเธอได้เนี่ย มันแปลว่าเขาไม่ได้ขอ แปลว่าเขาไม่ได้ยืมเขาขอ เขาไม่ได้ขอยืมเขาขอไปเลยนะครับ ไอไอประโยคตรงนี้คือสำคัญมากนะครับ และแสดงว่าการดูแลผู้หญิงเนี่ยก็คือเราก็ต้องไปออกค่าเลี้ยงดูนะ ออกค่าน้ำค่าไฟให้ แล้วก็ต้องขอไปทีละสองร้อย สองร้อยอย่างนี้ใช่ไหม เอ่อ คือ อ่ะเดี๋ยวพี่เข้มจะค่อยๆวิเคราะห์ทีละอย่างละกันนะครับ ความรักเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของ financial นะครับ เรื่องของการเงิน หลายคนอาจจะคิดว่าความรักเนี่ยอาจจะต้องพังเพราะมือที่สามนะ หรือไม่ก็เป็นคนอื่นเขาแทรก หรือเรื่อง toxic relationship ทำร้ายร่างกายกันอะไรอย่างนี้ แต่นั่นมันคือเป็นเรื่องใหญ่ของความรักนะครับ ที่แตกหักกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่อง financial หรือว่าเรื่องเงินเนี่ย มันก็ทำให้รักพังได้นะครับ เพราะความรักจริงๆมันมันไม่ใช่สิ่งถาวร และถ้าเกิดว่าเรา ผูกกันมันมาดีมันจะเหนียวแน่น ถ้าเราเลือกคนดีเราเป็นคนดีนะครับ เราดีในที่นี้คือดีใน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 สิ่งที่เหมาะสมที่มนุษย์ควรทำนะ ถ้าดีเกินมนุษย์เนี่ยโดนเอาเปรียบนะครับ คือถ้าทั้งคู่เนี่ยดีในในสิ่งที่เหมาะสมที่มนุษย์จะดีนะครับ แล้วก็มีการผูกพันนะครับ มี intimacy มี passion ให้กันและกันนะครับ commitment ก็จะอยู่ยาวนะ แต่สำหรับประเด็นนี้ คือ จริงๆความรักมันมันเปราะนะ แต่มันมีวิธีทำให้มันเหนียวแน่นอย่างที่บอกไปนะครับ ประเด็นนี้คือคุณอาจจะกำลังระหองระแหงกันในเรื่องเงินแล้วล่ะนะครับ ดูแล้วเนี่ยเขาก็มีลูกติดด้วยเนาะ มาอาศัยอยู่กับเราจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เพราะว่าประหยัดค่ารถนะครับ ก็ดูแล้วเขาก็เป็นคนที่มัธยัสถ์นะครับ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยก็ ดูแลตัวเองก็ค่อนข้างยากนะครับ วีคชนวีคนะครับ ก็เลยต้อง แบ่งเงินไปให้เขาไปอีกเนี่ย ตอนนี้เนี่ยคุณต้องถามตัวเองแล้วคุณไหวหรือเปล่า อ่ะสมมุติเลยเนี่ยถ้าอยู่ในสภาพนี้ตลอดไปอ่ะคุณไหวไหม ถ้าคุณต้องดูแลอย่างเงี้ยแล้วก็จ่ายทีละสองร้อย สองร้อยนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณไปไม่ไหวอ่ะ แต่คุณอยู่ในสภาพนี้คุณบอกว่าไหว แต่มันมันแบบมันมันกระท่อนกระแท่นอ่ะ แต่คุณว่ามันไหวอ่ะ แต่วันหนึ่งเขาเกิดไปเจอใครที่ ดีกว่า ใครที่ให้สี่ร้อยอย่างเงี้ย สมมุติว่าเขาเจอใครที่ให้สี่ร้อยอย่างเงี้ย แล้วเขาไปหาคนนั้นเลยอย่างเงี้ย คุณรับได้หรือเปล่า อันนี้คือไม่ได้บอกว่าให้เลิกหรือไม่เลิก แต่เป็นคำถามที่แบบเพื่อเตรียมในอนาคตนะครับ เพราะพี่เข้มเคยถามคำถามนี้กับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกแกเหมือนแกยุให้ฉันเลิกกับแฟน ไม่ได้ยุ แต่การตั้งคำถามเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ใจเราอ่ะโยไปทางไหน ไปทางไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเรารักมากเลยไม่ว่าจะยังไงเราจะฮึบ โอเคเราก็ฮึบ เราอาจจะต้องมีการจัดการเรื่องรายรับรายจ่าย อาจจะต้องหารายรับเพิ่ม ทำงานเพิ่ม หรือ เอ่ออาจจะต้องมีการแบบหาจังหวะโอกาสของตัวเอง เพิ่มเติมข้อมูลของตัวเอง บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเรียนจบมาสูง แต่ขยัน อาจจะไม่ได้ขยันแบบทำงานหนักๆนะ แต่หมายถึงว่าขยันที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ บางคนเลือกที่ฟัง Podcast Podcast ดีๆ Podcast ที่มันสร้างประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการเก็บเงินหาเงินนะครับ การมีวิสัยทัศน์พวกนี้นะ การมีเอ่อ วิชวลเนาะ วิสัยทัศน์ มันอาจจะช่วยเราได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องเงินตรงเนี้ย พี่เข้มอาจจะให้คำปรึกษาคุณไม่ได้นะครับ แต่พี่เข้มจะให้คำปรึกษาในเชิงความรัก นะ ว่าตกลงลึกๆจริงๆแล้วอ่ะใจเราอ่ะอยากได้คนประมาณไหนในชีวิต เป็นคนนี้หรือเปล่า ถ้าถ้าตัดเอาคนทุกคนในโลกนี้ออกไป ให้เราเขียนเป็น เป็นลิสต์ของเราอ่ะ ไม่ต้องโดยที่ไม่ต้องมีชื่อคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ให้เป็นบุคลิกลักษณะนิสัย หน้าที่การงานอาชีพ สเปคของเราจริงๆอะคือคนแบบไหน แล้วค่อยมาเทียบกันว่าใช่คนนี้หรือเปล่าที่กำลังขอเราทีละสองร้อย สองร้อยเนี่ยนะครับ เขาเขาจะต้องแบบเข้มแข็งกว่านี้หรือเปล่า ต้องต้องยืนกว่านี้หรือเปล่านะครับ ต้องเต็มอิ่มในตัวเองกว่านี้หรือเปล่านะครับ แต่นี่พี่เข้มเห็นด้วยนะว่าผู้ชายเนี่ยเลี้ยงผู้หญิงก็ดี แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นสายเปย์อ่ะ บางทีมันหนักสำหรับคุณ คุณก็ต้องเลือก เอ่อ เลือกเขาเรียกอะไร เลือกคนรักที่มันไม่ได้ ไม่ได้ต้องเปย์อะไรเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้คือความชัดเจนที่คุณเจ้าของกระทู้ หรือใครที่กำลังเจอปัญหาความรักตรงนี้ต้องชัดเจนกับตัวเองนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้มีกะ มี มีโอกาสคุยกันหลังไมค์นะครับ เราอาจจะได้คุยอะไรกันมากกว่านี้นะครับ ว่าเอ๊ะคุณมองเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะ คุณอาจจะได้เคลียร์กับใจของตัวเองมากกว่านี้นะครับ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยถ้าเกิดว่าใครที่เจอปัญหานี้ฟังคลิปนี้ คุณก็สามารถคุยกับตัวเองได้เหมือนกันด้วยข้อคำถามประมาณนี้ที่พี่เข้มถาม ถ้าไม่เอาผู้หญิงคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ เราอยากได้ผู้หญิงแบบไหน หรือผู้ชายแบบไหนก็ได้ถ้าผู้หญิงมาฟังคลิปนี้นะครับ อยากได้แบบไหน แล้วเราค่อยมาดูว่าคนนี้ที่เรารักนักรักหนาเนี่ย เราลองมาใช้เหตุผลกับมัน ตกลงจริงๆแล้วเนี่ยเรา <laughs> เรายังโอเคอยู่ไหม ถ้าเรายังโอเคกับความรัก และเรายอมเจ็บปวด โอเค เราเดินทางนี้ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราไม่โอเค เราก็ต้องพูดนะ ต้องปรับ และปรับนี่คือเราก็ต้องดูด้วยว่าเขาจะไปเราก็ต้องยอม เพราะเราคือได้แค่นี้จริงๆ นี่คือการชัดเจนกับตัวเองนะครับ การให้การปรึกษาความรักเนี่ยบางทีมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เป็นการให้เขาเรียกอะไรให้ ให้ ให้คำแนะนำทางตรงเพื่อที่จะไปทำนั่นทำนี่จะคบหรือจะเลิก หรือจะอะไร แต่บางครั้งเนี่ย วัตถุประสงค์หลักจริงๆคือการเข้าใจตัวเอง เพราะรักบางรักเนี่ยมันไปต่อได้แต่รักบางรักมันไปต่อไม่ได้เราก็ไม่ต้องยื้อนะครับ เนี่ยเจ้าของกระทู้ก็ต้องไปทบทวนละว่าเราไหวไหมสองร้อย สองร้อยเนี่ยไหวเปล่านะ ถ้าถ้ามันไหว อ่ะถ้าเราไหวเราอาจจะต้องหาเงินอะไรเพิ่มเติมนะครับ อาจจะต้องมีการย้ายงานในอนาคต แต่ตอนนี้เรารวบรวมข้อมูลก่อน เราอัปเกรดชีวิตตัวเองก่อน เราอัปเดตเขาเรียกว่า เอ่อ ข้อมูลนะครับ ให้เราเป็นคนที่แบบดีพร้อมที่จะรับเงินที่มากกว่านี้นะครับ ก็ต้องไปหาข้อมูลเรื่อง financial ถ้าเรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะไปต่อคนเนี้ย แล้วเราอยากจะเปย์เขานะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ครบถ้วนแล้วเนาะ สำหรับ แนวทางที่พี่เข้มเสนอเสนอเอาไว้นะครับถ้าอันไหนที่ใช้ได้ก็รับไปนะครับ อันไหนที่ใช้ไม่ได้เราก็เลือกทางอื่นนะครับหรืออาจจะเลือกทางอื่นที่พี่เข้มไม่ได้พูดมาในที่นี้เลยก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าไหวทางไหนก็เลือกทางนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้คำแนะนำที่มันแบบลึกๆจริงๆนะครับอยากมีการพูดคุยโต้ตอบนะครับค่าบริการให้การปรึกษาของเราก็ไม่แพงนะครับค่าบริการเท่าดูดวงนั่นแหละนะชแนลบ้านอาคมดูดวงราคาเท่าไหร่นะครับที่นี่ก็ดูดวงราคาเท่านั้นเอ้ยที่นี่ก็รับให้คำปรึกษา ในค่าชั่วโมงเท่ากันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปนี้และหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย พูดเป็นรายงานหน้าชั้นเลยไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสามารถ subscribe และแชร์นะครับสามารถสนับสนุนคลิปของเรานะครับโดยการเอาแนวทางตรงนี้ไปแปะในกระทู้นี้หรือว่า กด subscribe และแชร์นะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องของเราเช่นเดียวกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปครับสวัสดีด้วยครับ